ใช้ข้างเดียว
วันนี้เคสจริงทำจริงนะคะ หมอดันจะมายิงวันนี้เป็น picosure ครั้งที่สองแล้ว ซึ่งก็จะมีรอยฝ้าเล็กๆน้อยๆ ซึ่งหลายๆ คนมาที่ clinic อาจจะแบบไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะว่ามันดีขึ้นจริงๆ พอทำครั้งแรกอะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนมาก หมอดันก็จะให้หมอกวางตุ้งมายิงครั้งที่สองให้นะคะ ยิงแล้วแบบว่าผลลัพธ์อะน่าจะใสขนาดไหนนะ
อันนี้ไม่ต้องพักฟื้นแล้วก็ไม่ต้องเลี่ยงน้ำนะคะล้างหน้าได้เลย
ใช่พี่ดันชอบอันนี้ตรงที่เหมือนยิงแล้วมันไม่แบบ เลือดไม่สาด
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นคือพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะแบบทำงานได้แล้วปกติมากๆ
ก้าวคำน้อย ใช่ค่ะ เอวิตัน
เป็นไงบ้างคะหน้าอันนี้หน้าแดงอันนี้หลังทำทันที แต่ว่าจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนก็คือเราต้องมาร์กหน้าต่อ ซึ่งหมอรันก็จะแนะนำว่าให้มาร์กตัวสกินโอคอกอะค่ะ ซึ่งเป็นมาร์กจากประเทศเกาหลีเนาะมันจะมีสูตรเฉพาะเพื่อที่จะลดผลข้างเคียงจากเลเซอร์ แล้วก็ทำให้ภาวะหลังเลเซอร์อะค่ะหน้ามันก็จะแดงลดลง ผลลัพธ์หลังทำหนึ่งอาทิตย์นะคะหมอรันจะมาอัปเดตให้ดูว่าหน้ามันดูขาวใสขึ้นขนาดไหนค่ะ